ก้องซด
พชร์มู
อาจารย์ตูตู้เริ่มเป็นนักพยากรณ์ได้ยังไง
ช่วงโควิด คุณแม่ผมอายุ เก้าสิบ กว่า
เออ
แล้วผมทำงานเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ต้องเจอผู้คนมากมาย
เออ
ไม่อยากนำมาฝากคุณแม่ แล้วก็อยากหาอาชีพรองรับ
ไม่อยากนำโควิดมาฝากคุณ
เออ
ใช่ครับ
แม่
เออเออ
เพราะว่าคุณแม่ เก้าสิบ กว่าแล้วนะครับ
เออเออเออ
ก็เลยอยากหาอาชีพทำเราคิดสารพัดเลย สุดท้ายเด้งขึ้นมาทางออนไลน์
เออ
เป็นคอร์สที่เรียนหมอดู
อ๋อก็เลยไปเรียน
ก็เลยไปเรียนครับ
ตายแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีๆตั้งตนขึ้นมา
ดวงพลิกผันมากเลยเนาะ
พลิกผันมาก
ใครตายเหรอ
ไม่บอกว่าตกใจ
อ๋อ
คำอุทาน
อ๋อครับก็ไปเรียนของสมาคมโหร
วันนี้ดูอารมณ์ดีนะมีนายกใหม่อะดูอารมณ์ดี
ไปเรียนของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยครับ มีการสอบมีอะไรปกติครับ เรียนทั้งยิปซีแล้วก็ลายเซ็นครับ
อ๋อครบหมดเลยอยากรู้ที่บอกเป็นหมอดูแนวดูครีเอทีฟมันดูยังไงก็ดู
อืม
อ่าหมอดูมูครีเอทีฟคือ
ครีเอทีฟ เออ
ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่มีความเปลี่ยนแปลงผวนผันมากมาย คนทำงานก็เยอะสังคมก็
อืมอืมอืม
มีความวุ่นวายนะครับ
วุ่นวายมาก
ถ้าเรามูแบบจริงจังต้องมีเวลา
อืม
อืม
นะฮะแต่ถ้ามูแบบรีบๆเร่งๆหรือทางสายธุรกิจสายการค้ารีบๆเร่งๆเนี่ยง่ายสุดสีประจำวันนี่ใช่เลย
อ๋
อืมอ่ะแล้ว
สี
อ
หมอได้รางวัลเออคุณคุณเอ่ออาจารย์ตู้ได้รับรางวัลอะไรจากงานมูเตลูไทยแลนด์
ประจำวันใช่เลย ได้รับรางวัลนักพยากรณ์หน้าใหม่ดีเด่นจาก
อืม
อืม
รางวัลมูเตลูไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ครับจัดโดย
โอ้
อืม
ทีมงานรวมพลคนสายมู
คนแข่งกันเยอะไหม
อืม
ก็มีมีการต้องส่งโปรไฟล์ครับส่งโปรไฟล์ไปผมก็ส่งเป็นอย่างนี้ครับ
เออ เออ
เป็นภาพจากราศี
เขาบอกภาพนี้ได้รางวัลใช่ไหม
ก็
มีมีภาพหนึ่งที่แบบเป็นภาพชุดภาพชุดลานตาลานตาล้านใจจากราศี
เป็นส่วนหนึ่งส่วน ใช่ครับอย่างนี้ราศีพิจิก
อ๋อนี่เหรอคุณ
อ่าพิจิกนี่คือราศี
ที่ได้รางวัลเหรอคะนี่เหรอคะ
สิงห์ ใช่ครับก็คือที่ส่งไปประกอบโปรไฟล์ยื่นเสนอว่าสมควรจะได้รับรางวัลหรือเปล่า
อ๋
จริงๆภาพนี้
อืม
อ
สามารถ custom ให้กับธุรกิจต่างๆได้ถ้าสนใจนะครับเพื่อ
โอ้
ในนี้จะแฝงสัญลักษณ์เช่นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเฮงความปังหรือสัญลักษณ์บนไพ่ทาโร่เข้าไป
โอ
และอาจจะแฝงชื่อพี่ก้องพี่พศลงไปก็ได้อ่านะครับ
้ my god พี่พศ
แล้วก็ทำการ research มาครับว่าสีที่เป็นเทรนด์เพราะว่าเราเป็นมูยุคใหม่
นี่ไงชมพู
อ่าสีที่เป็นเทรนด์เนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นของราศีตุลนะฮะราศีตุล
อ๋อดิฉันเองค่ะ
อ่าราศีตุลเนี่ยแปลกมากเป็นสีชมพูเพราะส่วนใหญ่จะคิดว่ากันใช่ไหมฮะราศีตุลคือสีชมพูก็
เออ นี่เลย
ถือว่าอ่าเป็นความ balance อย่างหนึ่งสีชมพูสีชมพูสีทองได้นะครับ
ถือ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  นี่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 
ผมมีไพ่อวยพร
โอ้ดีมากอาจารย์มีกิจกรรมเยอะดีชอบอาจารย์เลยค่ะ
เพราะเราควรจะอวยพรคนดูเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนดูรายการนี้เยอะมาก
อ่า
เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมให้เอาไพ่อวยพรออกมานะครับ
อ่าไพ่อวยพรไพ่อวยพร อ่าไพ่อวยพร
ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับช่วงนี้หลายๆท่านเนี่ยก็มีความแกว่งไกวเนื่องจากเป็นกลางเดือนเป็นกลางเดือนพอดีพอกลางเดือนปุ๊บเป็นไงฮะชักหน้าไม่ถึงหลัง
เออ ใช่เงินไม่พอ
ครับ อ่ะผมเลือกมาเหลือสี่นาทีก็สี่ สี่ใบแล้วกันนะครับอ่ะอีกหนึ่งใบ
อวยพรวันแรกคืออะไรอาจารย์
อวยพรเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวให้พี่สองคนเป็นผู้ร่วมเลือกด้วยนะครับ
อ๋อมีกิจกรรมร่วมกันพี่พศ
ร่วมเลือกก็ต้องจะร่วม
พี่หรือยาย
อ่ะพี่เลยครับ พี่อ่ะ
อ่ะคุณพจน์เลือกคนแรกเลยให้กับแฟนก่อน
เดี๋ยวก่อน เลขศูนย์ถึงเก้าพี่นึกถึงเลขอะไร
แปด
แปดพี่
แปด
แปด แปดบวกแปดเป็น
สิบหก
สิบหก
สิบหก หนึ่งบวกหกเป็น
เจ็ด
เจ็ดเอาละครับวันนี้พิเศษหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีไพ่สี่ใบพี่เลือกไพ่ใบไหนหนึ่งสองสามหรือสี่
ให้พี่เลือกก่อนเหรอ
หนึ่ง สอง สามหรือสี่คนดูทางบ้านหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับ
เลือกสี่เลือกสี่
ใบ
พี่เลือกสี่
ต้องเลือกสี่
แรก
พี่เลือกใบแรกคนดูทางบ้านหนึ่ง สอง สามหรือสี่คิดในใจครับทุกคน
เลือกเลือก
ไปครับ สาม สอง หนึ่งคนที่เลือกใบที่หนึ่งใบแรกสบายสบายมีความสุขวางใจได้ในหลายเรื่องครับคนที่เลือกใบที่สองครับงานเข้าเงินเข้าโอกาสดีเข้าครับคนที่เลือกใบที่สามหลายอย่างจะพลิกผันเป็นในเชิงบวกครับและคนที่เลือกใบสุดท้ายเดอะซันตรงกับพระอาทิตย์วันนี้เลยครับปังๆครับ
สว่างไร้เงา
ไม่สว่างได้ไงใส่สีครีม